นี่เจอนก นกตัวนี้นะ นี่หุยตัวสีดำอ่ะทุกคน อะไรเนี่ย แชะ เจ้าคือ นกกาน้ำใหญ่ โอ้ มาถึงก็เจอเลยในทะเล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมน้อง Alba เจ้าจิ๋วผจญภัยนะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของ ทะเลนะ แล้วเราก็มาเจอนกกาน้ำใหญ่ มาอยู่ตรงโขดหิน เออ ก็เลยแวะ แวะมาถ่ายรูปสักหน่อย เพราะเราไม่เคยเห็นนะ ว่าน้องคือนกพันธุ์อะไร ปะ เราต้องไปไหนนะ ดู quest สิ เอ่อ ล่าลายเซ็น แล้วก็ กลับไปคุยกับคุณปู่คุณย่านะ เออ แล้วก็ สแกน มีนกเหยี่ยวที่อยู่ในป่าใกล้ๆเมือง โอ้โห งานเราก็เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อุ๊ย นกตัวนั้น น้องคือตัวอะไร นี่ อุ๊ย เอา เอาน้องหาย โอ้โห เสียดายเลยเมื่อกี้มีนกตัวสีฟ้า แล้วก็มาดูแผนที่กันก่อน เราอยู่ตรงไหน สีแดงๆนะ เออ เราลองไปไอสีเขียวๆก่อน ไปกัน น้อง เออ เราต้องหา ถ่ายรูปน้องก่อนนะ วิน้อง มาดูสิ ถ่ายแล้ว น้องตัวนี้ก็ถ่ายแล้ว ลองหาตัวที่เรายังไม่เคยถ่ายดูนะ นี่นี่นี่ วิ วิน้อง ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เออ อยู่นี่ กล้องเราต้องนิ่งนะ เออ น้องสีชมพูอ่ะ นก กระจิบ ซาดิเนีย แยกแยก แยกยังไง นกกระจิบ กับนกไม่กระจิบ วิอ๋อ ตัวนี้เราอันนี้แล้วนะ โอเค แล้วก็มาดูกันว่า เจออะไรอีกไหม ขอสำรวจก่อนกลับบ้านนะ เอ มีนกสักตัวไหมนะ นกแปลกๆ อ่ะ เดินดูตัวอื่นกัน เขตตรงนี้เหรอ เอ้ยเอ้ยเจอแล้ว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  เฮ้ยตัวนี้ตัวยังสวยเลย นั่นไง เออ นั่นไงนั่นไงตัวหายาก นี่โอ้น้องร้องละน้อง เอออยู่ในรังด้วยนะ อยู่กับลูกๆนี่ นกเหยี่ยวนกกระจอก เอออย่างเท่เลยเหยี่ยวนกกระจอกเราเว้ย สำนักพิมพ์เอลพินเนอร์ไดริโอเจอ เหยี่ยวมาทำรังอยู่ในป่าข้างเมืองแหละวิอยู่ในครอบครัวเลยอ่ะพ่อแม่ลูกนะน่ารัก เราค้นพบเว้ยให้เครดิตเรานะ นี่ไงน้อง อุ้ย ตกใจหมด นี่ไง เออน่ารักอ่ะดูดิ อยู่กันเป็นครอบครัวเลยอ่ะ โหเสียงร้องเสียงนกร้องนะ เรียบร้อยนะ quest นี้เรามาดู quest อื่นสิ เออ นี่คุณปู่คุณย่าเดี๋ยวนะ ซ่อมแซม เอ่อส่วนไหนนะข้างล่างใช่ไหม ไหนดูซิ นี่น้องกระต่าย ที่นี่น่าจะหมดแล้วนะ เออแล้วเราไปดูข้างล่างกัน มันมีอันนี้เดี๋ยวดูก่อน ตัวนี้ เออนี่เรามาใส่ให้มันครบ นี่ไง ใส่เลยจ้าป้ายบอก ครบแล้ว สำเร็จละ สำเร็จแล้ว เอออันนี้ครบแล้วนะ แล้วก็ ตรง สีเขียวสีเขียวข้างล่างเราต้องไปดูสีเขียวข้างล่างก่อน มี quest อยู่ เรายังไม่กลับบ้านนะ เออ เขาให้เราทำอะไรนะ ฝั่งนี้เหรอ เพราะว่ามันมี quest มันมาทางเนี้ย quest มาทางนี้ นี้ถ่ายแล้ว ฝั่งนี้ อ๋อเรามาส่ง quest ให้กับคาร่านี่นาใช่ไหม เออใช่ทุกคนเราต้องมาส่ง quest ให้กับ คุณคาร่าแล้วนะ นี่นี่คนนี้ เก่งมากเลยที่หาเหยี่ยวพวกนั้นเจอ บนเกาะนี้มีสัตว์แปลกๆเลยอยู่อีกอีกเพียบเลยนะ ถ้าเธอสำรวจไปเรื่อยๆพี่ว่าไม่นานเธอคงสแกนพวกมันจนครบแน่นอน โอเคพี่ quest quest เรียบร้อยแล้ว เออ น้องนก อันนี้เป็ดนี่น่าจะมีแค่นี้แหละ เราลองมาดู ทางใหม่สิ ทางนี้เรายังไม่ได้ไปเนาะ น้อง เออ ที่นี่มันคือที่ไหนอะ อะไรอะ เข้าไม่ได้เหรอ หรือว่าต้องถ่ายรูป ไม่ได้ แล้วจะเข้าไปยังไง เราต้องกดปุ่มข้างในนะ เราเข้าไม่ได้อ่ะ โอ้ย ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น เห็นฝั่งนู้น แล้วเราจะ เออ แล้วเราไปยังไงวะ ทางนี้ไปได้ไหม ไม่ได้ เราขี้โกงไม่ได้ด้วยนะ แสดงว่าเราต้องข้ามสะพานฝั่งนู้นก่อนใช่ไหม ต้องซ่อมสะพานก่อน แล้วเราถึงจะสามารถ ข้าม ข้ามอ้อมโลกได้ เออ เพราะฝั่งเนี้ย เนี่ยไปไม่ได้ เขากันทางเราไม่ให้ขี้โกงด้วยนะ อันนี้เราก็ใส่เรียบร้อย คุณนาย ดูเป็ดพวกนี้สิ พี่ก็ดูไม่ออกเหมือนกัน เพราะแบบนี้แหละ ป้ายเลยมีประโยชน์ ก็ถูกต้องนะ แต่ว่านายกเรามันไม่แบบ ไม่บูรณะเมืองเราเลยอะ เกาะเราก็อย่างเงี้ย นิสัยไม่ดี ทีนี้ เอ๊ะ อันนี้ยังมี quest อ๋อ quest สะพาน เออ quest สะพาน งั้นเดี๋ยวเราลองไปสำรวจทางอื่นดีกว่า ฝั่งนี้ น่าจะมีตัวใหม่หรือเปล่านะ ทางนี้เราไม่เคยเข้ามาเลย นี่อะไรตอไม้เหรอ เอ๊ะ เสียง เสียงพี่นก มีอะไรให้เราได้ถ่ายรูปบ้างไหม เดี๋ยวฝั่งนี้เหรอ ฝั่งนี้ โอ้ เดี๋ยวไปดูข้างหลังนู่นนะ เอ๊ะ เสียงนกอะไร แถวนี้แห้งแล้งจัง วิ ดูน้องต่ายว่าเราเคยสแกนตัวนี้หรือยัง นี่ยังยังยัง ตัวนี้เรายังไม่เคยนะ น้องกระต่ายพันธุ์อะไร กระต่ายป่ายุโรปล่ะ เออ น่ารัก เจอน้องกระต่าย สวัสดีน้องกระต่าย เอ๊ะ ทางนั้นมีนกกระยาง ไม่ใช่ มันรถแทรกเตอร์ ไอ้บ้า แล้วนกตัวนี้ล่ะ ยังไม่เคยเจอนะ เราต้องส่องไกลๆนะทุกคน นก ฮะ นกเด้าลมหลังเทา ทำไมชื่อมันแบบ แปลกๆเลยเนี่ย เด้าลมเหรอ เออ ชื่ออะไรไม่ชื่อชื่อไอ้นี่ น่ารักเนี่ย วิมีน้องอีกน้องอีกตัวหนึ่ง ขยาย นี่แน่ เจ้าคือ นกพิราบไม้ทั่วไปโหยังมีพันธุ์พิราบอีกอันหนึ่งนะ เราไม่เคยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยตัวนั้นอะ อุ๊ยตัวนั้นสวยอะ อ๋อนกกระทาขาแดงนี่เอง แล้วตัวนั้นน่ะ อ๋อเราเรียบร้อยแล้วนะ ฝั่งนี้อุ้ยมีคนมาเขียนกำแพงอีกแยะ นิสัยไม่ดีนะ ฝั่งนี้ เดี๋ยวเราไปคุยกับ พี่คนนั้นดีกว่า พี่คนนั้นคือใคร สวัสดี อุ๊ย ตัวนี้เราถ่ายยัง อ๋อถ่ายแล้วนะ อันนี้ อันนี้เขาปลูกทำนาหรือเปล่าแต่ไม่มีน้ำเลยอะไม่น่าใช่อุ๊ยนี่นกกระยาง ถ่ายนกกระยางก่อน น้อง น้องเล่นยืนเล่น เอ็ม วี อยู่นะ อ่า เจ้าคือตัวอะไรกัน นกกระยางควายนะ โอ้ผมเหลืองด้วยแฮะ แล้วมันเป็นเป็นแบบนั้นได้ยังไงเลยนี่ ชื่อน้อง ถ่ายรูปนี้น่าจะเป็นนก เป็นเป็ดหรือเปล่า นกอีลัมอ๋อตัวนี้นี่เองที่ปู่เราบอกอ่ะอีลัมคือตัวนี้นะ เออชื่อแปลกดี สวัสดีคุณน้า อะ อาเบลหลับแบบนั้นอีกแล้วอาเบลใครอ่ะอ๋อคุณลุงข้างหลังนะ เขาตื่นมาทำงานแต่เช้ามืดก็เลยเผลอหลับไปอย่างนั้นนะสิ อุ๊ยคุณลุงทำงานเหนื่อยนะ เออเราไปปลุกคุณลุงสักหน่อยไหม อย่าปลุกอย่าปลุกนิสัยไม่ดีนะ อันนี้อะไรอ่ะ ไข่เหรอ หรือผลไม้ ไม่รู้เหมือนกัน เสียงน้องอ๋อน้องอีล้ำร้องงี้เหรอ แล้วนี่คือ ไหนดูซิ ตัวนี้เราไม่เคยเห็นด้วยนะ เอาเดี๋ยว เอาใหม่ นี่แน่ น้อง น้องคือนกหัวโตเล็กขาเหลือง ว้าว แล้วตรงนี้ นี่ อ๋อ เหมือนกันนะ งั้น ทางนั้นล่ะ น้องคือตัวอะไร เราจะถ่ายทันไหมเนี่ย ถ่ายได้ไหม อ๋อ ตัวนี้เรารู้จักแล้วนะ แต่ว่าบนฟ้านี่สิ อ๋อ อันนี้เราถ่ายแล้ว ตัวนู้นล่ะ โอเค ถ่ายแล้ว เรียบร้อยแล้วนะ นี่อะไร อันนี้ ไปเรื่อยๆนะ สวัสดีน้อง มี อุ๊ย น้องมีแอบตรงนี้ด้วยอะ อ๋อ เราถ่ายแล้ว แยกไม่ค่อยออกเลยว่าตัวไหนเรายังไม่ถ่าย ตัวไหนถ่าย อุ๊ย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 ข้างบน ข้างบน เฮ้ย ฉันเห็นอยู่บนหลังคา เออ นั่นน่ะ ถ่ายได้ไหมนะ เรามองไม่เห็นน่ะ เอ้า หายไปไหนแล้วน่ะ เมื่อกี้ฉันเห็นอยู่เลย อยู่บนหลังคาเมื่อกี้ เอาน้องหาย เสียดายเลยอะ โอ้ นี่ไง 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 น้องหาย เออ อยู่นู่น อยู่นู่น อ่า เราต้องอยู่ตรงนี้นะ น้องคือตัวอะไร ถ่ายรูป น้องสีฟ้าสวยจัง นกกระเต็น อ๋อ น้องกระเต็น เป็นตัวแบบนี้นี่เอง เออ เออ ดีนะถ่ายทัน นกกระยางก็อยู่ในนี้ เออ ที่นี่มาถึงก็ได้ ได้หลายตัวอยู่เหมือนกันนะ อุ๊ย อ๋อ นกอีลัมนะ แล้วพวกนี้ล่ะ เป็น เป็นกระยางหมดเลยปะอ๋อ ไม่ ไม่เหมือนกันนะ คนละพัน ตัวนี้คือ ฟลามิงโก้ โอ้ ฟลามิงโก้อยู่ในนี้เหรอเนี่ย สวัสดี น้องยืนนะ แล้วตัวนั้นล่ะ อ๋อ ตัวนี้ ฟลามิงโก้ โอเค ฟลามิงโก้ อันนี้เสียงน้องเหรอเนี่ย เออ มีตัว แปลกๆอีกไหมนะ แล้วก็มีนกอีลัมนะ ใช่ไหม จริงด้วยนกอีลัมนะทุกคน ดูไม่ค่อยจะออกเลยว่านกอะไรเป็นอะไร แถวนี้ เราอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย โอ้ซ้ายสุดเลยนะ ซ้ายสุดของเกาะของคุณปู่คุณย่าเรา ไหนดูซิฝั่งนี้ โอ้น้อง น้อง นกนางนวล นางนวลเหมือนกัน เจ้านางนวล ฝั่งนี้ ข้ามได้ด้วยเฮ้ ฝั่งนี้มาได้ โอ้ เดี๋ยวเรา กลับไปที่ บ้านดีกว่า เออ กลับบ้านดีกว่านะทุกคน พรุ่งนี้ค่อยมาตามหา สัตว์ต่างๆเพิ่มอีก อ่ะ ฝั่งนู้นก็มีนะ ทางนี้ นกบินไปแล้ว นี่ก็ ฝั่งนี้เฮ้ยมันมีอะไรให้ด้วยนะ อะไรอะ โอ้ สวย น้อง สวยมาก มา ไป เออ ข้ามได้ไหมโอเคนี่ข้ามได้ อุ๊ยนี่สวนผลไม้ บ้านใครเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยลาเจอลาด้วยอ่ะ โอ้เจ้าลา สวัสดีจ้า เจ้าคือพันธุ์อะไร ลา โอ้ชื่ออย่างยาวเลยนะ ที่ไทยเราชื่อ เอ๊ะวันนี้แตงโม มีแตงโมด้วย นี่ลาเราถ่ายแล้วนะ แล้วโอ้นกนกตัวนี้เรายังไม่ได้ถ่าย ไม่น้องไปไหนอ๋อถ่ายแล้วนะเอไม่เป็นไร สวัสดีคุณลา โอ้เราเก็บผ้าให้เพื่อนบ้านดีกว่า นี่เก็บให้แล้วนะ ขออนุญาตบุกบ้านนะคะ นี่ต้นอะไรอ่ะมะม่วงเหรอไม่ใช่ส้ม ใช่ไหมอุ๊ย มีน้องนกนกอะไรอ่ะไหนดูสิ เออ น้องอยู่นู่นเนี่ย อ๋อเราถ่ายแล้วนะ ทีนี้ก็มาดูซิ มีรถ มีมอเตอร์ไซค์ เอ๊ะ เจ้าของบ้านอยู่ไหนอ่ะ ทางนั้นมีเป็ดมีไก่ด้วยนะ เจ้าของบ้าน อุ้ยน้องแมว น้องแมวหลับอยู่ น่ารักน้องแมว เจ้าตัวนี้ อ๋อ ถ่ายแล้วนะ อุ๊ย อุ๊ยแต่ตัวนี้เรายังไม่ได้ถ่ายใช่ไหม เมื่อกี้เมื่อกี้ไอ้สีเมื่อกี้ หรือว่าเราถ่ายแล้วนะ ดูแล้วงงๆอยู่ ถ่ายตัวนี้แล้วแต่ตัวสีแดงๆเมื่อกี้ไปไหนแล้วไม่รู้ นี่หรือเปล่า ใช่ไหม อันนี้ใช่หรือเปล่า เหมือนนกนางแอ่นเลยอะ เออจริงด้วย นี่เออ ถ่ายได้แล้ว น้องคือนกนางแอ่นจริงด้วย เพราะว่าหางน้องน่ารัก มี มีเจ้าเจ้าอะไรอ่ะ อ๋อ ถ่ายแล้วนะ อันนี้ต้นอะไรอ่ะมะเขือเทศเหรอ อุ๊ยมีพี่ไก่ เออเราต้องข้ามไปดูพี่ไก่หน่อย มีพี่น้องพี่พี่ไก่ ไก่ขอถ่ายหน่อยนะ อันอะไรเอ่ย ไก่ ไก่เฉยๆนะ ไก่เฉยๆ
Todos los temas de rabiosa actualidad que acontecen en Seca, el grupo granadino Napoleón Solo y
สปโตรเปตาตโมตนิตาโล อะไรเอ่ย
el programa de hoy
เขาเล่าข่าวกันอยู่
está dando
ไก่เหมือนกันหมดเลยนะ
Como todos sabéis, hace unos
มีดูสิต้นหอม น้องไก่ เออ บุกบ้านเขานะ โอ้ยนั่นไงมีคนตรงนู้นเดี๋ยวเราไปให้เขาช่วยเซ็นดีกว่าว่าไม่เอาโรงแรม เพราะตอนนี้เราต้องล่ารายชื่อให้ได้บ้างที่สุดนะ อุ้ยตรงนั้นก็มี เดี๋ยวมาหาคุณคนนี้ก่อนดีกว่าอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ น้องคือตัวอะไร อ๋ออันนี้เราเรียบร้อยละ ในน้ำ เจ้านี่ ไปถ่ายยังนะ อ๋อปิดโปนะ ฝั่งนั้น อุ๊ยหวัดดี ทุกครั้งที่โอล่าตัวน้อยนอนไม่หลับนะก็จะพาเธอมาที่นี่แหละนะอุ๊ยน่ารักจังเลยอ่ะ อืมป้าคิดว่าเสียงลมกับคลื่นทะเลทำให้เธอสบายใจขึ้นเอาสรุปเขาเป็นป้าหรือน้าเนี่ย อุ๊ย อุ๊ย น้องน้องแกะหรือน้องแพะเนี่ย เออ มาเจอแล้วสวัสดีจ้า แกะสเปนแหละ ทำไมถ่ายแล้วออกมาเขียวๆนะ พี่ พี่แกะพี่แพะ แพะแบะแบะเมื่อกี้เราเจอ คนอีกคนหนึ่งนี่นาใช่ไหม อันนี้น้องเราถ่ายยังอะ อ๋อถ่ายแล้วนะ ชื่อตลก อุ๊ยน้องตัวนี้อะ เอาน้องหาย ไม่เป็นไร ไปหาคนนี้ดีกว่า สวัสดีค่ะคุณลุง โอ้ขอโทษนะพอดีตากำลังใจลอยอยู่น่ะ น่าทึ่งจริงๆนะที่โทรศัพท์พวกนี้ทำอะไรได้เยอะแยะเลย สมัยตาอายุเท่าเธอตาก็มีแค่เครื่องเล่นแผ่นเสียงเอง มันใหญ่จนพกไปไหนไม่ได้เลย ก็จริงนะ ที่นี่มันสงบจริงๆตาชอบมานั่งมองดูบรรยากาศตรงนี้ เซ็นให้หนูหน่อยสิ ไม่เซ็นเหรอโอ้ขอโทษนะพอดีกำลังใจลอยอ้าว ทำไมไม่เซ็นให้เราอ่ะ ลายเซ็นมีแค่หกเองแน่ คุณนะอุ้มน้องเมื่อกี้ก็ยังไม่ได้เซ็นให้เราเลย แล้วทีนี้เราอยู่ไหนแล้วนะ ตรงนี้ไหนลองขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า ตรงนั้นนะ เผื่อจะมีตัวอุ้ยอุ้ยตัวอะไร อ๋อพี่ลาบไม้โอเค พี่แพะเอ้ยนี่อะไรอะรูอะไรอะ รูอะไรก็ไม่รู้ พี่แพะ นี่ตัวนี้ ตัวนี้น้อง น้องอะไร อ๋อ น้องชื่อน้องชื่อด้าวลม <laughs> น้องแพะ มีคนเลี้ยงอยู่นะ โอ้ สวัสดี พี่แพะโอ้โหแพะเต็มเลยนะ ตรงนั้น เราขึ้นมาดู เจ้าตัวอื่นดีกว่าเผื่อจะมีนะ ฝั่งนี้ นั่นไง เพื่อนของพี่คาร่าล่ะ เราขอเดินดูแถวนี้ก่อน มีตัวไหนที่เรายังไม่ถ่ายอีกไหมนะ อ๋อ ตัวนี้ถ่ายแล้วนะ เรียบร้อย เรามาหา พี่สาวแสนสวยคนนี้ดีกว่า แล้วก็ ไอ้ป้ายนี่เราน่า เรา เออ ที่เนินเขานี้มีสัตว์น่าสนใจอยู่เพียบเลยล่ะ ที่อยากให้พวกมันอยู่นิ่งๆจะได้ถ่ายรูปมันได้ เลนส์กล้องนี้สุดยอดไปเลยช่วยพี่มองได้ไกลเป็นกิโลเลยล่ะแต่ปัญหาคือนกมันให้มันอยู่ในเฟรมนี่แหละ บางทีพวกมันชอบเดินไปเดินมาตลอดเลย เอาเนาะ เดินไปเดินมา โอ้โห นกหลายตัวนี่ ไม่รู้เลยว่า ตัวไหนเป็นตัวไหนแยกเสียงไม่ออกเลย เดิน กลับบ้านดีกว่านะ บ้านบ้านบ้านเราอยู่นี่ใช่ไหมใช่ใช่บ้านเราอยู่นี่ วันนี้ก็ได้ผจญภัยมาทั้งวัน เจอตัวใหม่ๆด้วยแหละทุกคน เออ นี่บ้านใครเออนี่ไง คุณปู่คุณย่ารอเราอยู่เด้อ มาแล้วค่ะคุณปู่บ้านเราหมายเลขสามแฮะ มาแล้วค่ะ ไงหลานรัก เอ้ยนี่มันวันอะไรกันล่ะเนี่ย ไม่รู้สึกละอายใจบ้างหรือไงที่ได้ไปพูดแบบนั้นน่ะอ๋อพูดถึงนายกนะ อืมแต่ก็ลองคิดตามดูโรงแรมนั่นอาจจะดีกว่าที่เราคิดก็ได้นะที่รัก นักท่องเที่ยวก็อาจจะกลับมาเหมือนเดิมร้านค้าที่ปิดไปก็อาจจะกลับมาเปิดใหม่ และอาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามาอีกนะ ลูกหลานของเราเองก็อาจไม่จำเป็นต้องย้ายไปที่อื่นอีกแล้วด้วย ลองคิดดูสินี่อาจจะเป็นการพลิกโฉมเกาะครั้งใหม่เลยก็ได้เออก็เข้าใจนะ แต่ว่าการสร้างโรงแรมมันเป็นการทำลายการอนุรักษ์ของเรานะ แล้วก็สัตว์ป่าพวกนั้นอีกที่ตรงนั้นเป็นบ้านของพวกมันนะ อืม คิดยากเว้ย มือถือของย่าแจ้งเตือนเรื่องคำร้องของหลานไม่หยุดเลยนะอันบา ดีใจจังที่มีคนเริ่มเห็นด้วยบ้างแล้วย่าภูมิใจในตัวหลานจริงๆพวกเราก็จะช่วยด้วยนะ เอาปากกามาให้ย่าสิย่าจะเซ็นด้วยใช่ไหมจ๊ะปู่ เออเออใช่ใช่อ่าใช่ใช่ใช่เพื่ออันบาแล้วก็ปู่ทำให้ได้หมดแหละ แหม เย้ได้อีกสองรายชื่อละได้ของคุณปู่กับคุณย่ามาแล้ว เอาละเรียบร้อยแล้วล่ะ หลานดูหิวๆนะ ไปกินข้าวกันเถอะอันบาอยากให้ย่าทำอะไรให้กินเลยไหม เออเอาเลย หนูอยากหนูหิวแล้วค่ะเอาเลยคุณย่า เอาเลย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  งั้นก็เยี่ยมเลยเดี๋ยวย่าไปทำอะไรให้กินนะ โอเคค่ะคุณย่า โอ้ ในที่สุด ในวันนี้เราก็ กลางคืนแล้วล่ะวันพุธเศษเสี้ยวของอดีต โอ้ โอ้ ในวันนี้ เมื่อคืนนี้เราก็ได้ทำภารกิจของกลุ่มออหพสของเราแล้วนะเป็นยังไงบ้างทุกคนได้เรียนรู้ นกใหม่ๆสัตว์ใหม่ๆที่เราไม่รู้จักชื่อด้วยนะทุกคนก็ ในคลิปนี้ใครชอบน้องอันบาในการผจญภัยในเกาะนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับน้องอันบาเราด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าน้องจะทำภารกิจปกป้องเกาะของเราได้ไหมแล้วก็สามารถทำ กิจกรรมของกลุ่มเราได้สำเร็จลุล่วงหรือเปล่านะเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย